พอวอกไม่วอกนะเกิดพศ2547อายุ20ย่าง21ลิงปีนต้นไม้จ้ะถ้าพิมพ์ว่าพศเนี้ยเป็นพี่หวานเป็นตัวเองอยู่เนี่ยบางทีพี่หวานเห็นพี่หวานจะตั้งใจทายให้เป็นพิเศษนะ <laughs> หลอกให้พิมพ์ไม่หลอกเราเอาจริงประตูงานถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดนะตัวเองแต่มันค่อนข้างจะวุ่นวายงานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะปวดหัวบางทีเราก็ไม่ค่อยมีระเบียบในเรื่องของการจัดสรรด้วยวุ่นวายนิดนึง19 10 19 20 21แต่ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่ช่วงนี้เหมือนจะคิ้วผูกโบเลยอะ ประตูเงินปิดระวังคนปากไม่ดีระวังการทะเลาะขัดแย้ง นะจ๊ะ บางคนเนี่ยเวลาไพ่เสียแต่ว่าเขานิ่งเป็นเนี่ย มันก็ไม่ได้ปัญหาเยอะเนาะบางทีไพ่ขึ้นมาเพื่อเตือน นะจ๊ะเนาะบางคนอยากจะได้ไพ่ดีๆเนี่ยบางทีเฮ้ยมันก็ไม่ได้สิชีวิตเนี่ยมันต้องมีอะไรมาเตือนเนาะ เพราะว่าถ้าบางทีชีวิตดีอยู่แล้วบางทีเราจะลุ่มหลงเราจะเหลิงเราจะหลงได้นะจ๊ะประตูรักเปิดจ้ะ สัปดาห์นี้ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างอ่ะคุณจะได้รับคำชมได้รับคำปรบมือจากสังคมจากครอบครัวจากคนที่คุณรักดูสิไพ่ปรบมือรออยู่ เนาะ แต่ต้นสัปดาห์กับกลางสัปดาห์เนี่ยเสียมันค่อนข้างจะมาคู่อื่นๆเพราะฉะนั้นผ่านมันไปให้ได้19 20จนถึง24 25 26ดี ถ้าเราอดทนมันจะดีหมดไปเลยทั้งสัปดาห์ต่อให้เจอคนไม่ดีก็ช่างเนาะสัปดาห์นี้จะมีดวงทะเลาะกับคนอื่นเขาเรื่องเงินเรื่องทองนะ จะมีกระแซะกันจะมีแซะกันเนาะ ทะเลาะเรื่องเงินของคนอื่นด้วยคิดจะไปทวงเงินให้คนอื่นไหมคิดจะไปเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นไหมไม่เอาอย่ายุ่ง ช่วงเนี้ยคุณจะเป็นคนที่แบบบางคนเนี่ยขันอาสาใจดีจะช่วยคนอื่น แต่บางทีจะมีคนมาเหน็บแนมกันแน่กันแหนให้รู้สึกเซ็ง เนาะ เซ็งนะ แต่คนรักเราก็มี ถ้าได้หน้าที่ได้งานอะไรก็ตามเข้ามาในช่วงนี้ให้อดทนทำไปนะ รอรับรอยยิ้มปลายสัปดาห์มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งมีโอกาสงานสำเร็จมีโอกาสได้รับคำชมมีคนช่วยเหลือ บางทีคนในครอบครัวเพื่อนรักคอย support เยียวยาจิตใจเผลอๆ support เรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะคะเนาะผ่านกลางสัปดาห์กับต้นสัปดาห์ไปให้ได้ นะคะสมัครงานจะได้งาน วางแผนในเรื่องของการปรับตำแหน่งมีโอกาสแต่ว่าต้องไปจัดระเบียบการทำงานของตัวเองให้ดีหน่อยค้าขายยังได้อยู่นะจ๊ะติดขัดมีปัญหามีคนช่วยจ้ะ จะบอกเลยนะว่าเราทำผิดเราทำไม่ดีก็มีคนเฮมีคนช่วยนะ มองมุมดีๆก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะมีดวงไปงานเลี้ยงนะหรือได้เจอเพื่อนฝูงมีความสุขคนในครอบครัวคนที่เรารักมาชุมนุมกันอยู่ด้วยกันแล้วก็ happy นะจ๊ะอ่ะ สัปดาห์นี้ระวังปวดฟันเสียวฟันมีปัญหาเหงือกฟันเส้นเอ็นนะคะอ่ะมาต่อเนาะดวงไม่ได้ขี้เหร่เลิฟลี่จอยยังอยู่ไหมเลิฟลี่จอยเกิดปีอะไรจ๊ะ ลิงผู้สง่างามมาแล้วจ้ะคุณที่เกิดพศ2535อายุ32ย่าง33จ้ะ ประตูงานเปิด อารมณ์แปรปรวนนิดนึงแต่ปรับตัวเก่งมีดวงเดินทางมีดวงใกล้น้ำมีลงแช่อ่าง เอ๊ะแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันยังเอ่อน้ำมันยังล้นอยู่ไหม ใส่รองเท้าผ้าใบไปก็ถือถุงไปสักหน่อยนะมีรองเท้าแตะเผื่อไปด้วย <laughs> นะคะ ประตูเงินเปิดเดินทางมาเลยประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้ดีจะได้กินของอร่อยเผลอๆมีคนเลี้ยงด้วยจ้ะไม่รู้ใครเลี้ยงนะคะ เจรจาเรื่องงานสำฤทธิ์ผลติดขัดมีคนช่วย ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองได้ มีกิ๊กไหมเนี่ย <laughs> แอบถามหรืออารมณ์แปรปรวนกับแฟนไหมเนี่ยถ้าอารมณ์ไม่แปรปรวนเอาใจแฟนหน่อยแฟนจะพาไปกินของอร่อย บอกแบบนี้เลยเอาใจแฟนสักนิดนึง โสดจะพบรัก หรือพามีคนชวนไปเลี้ยงข้าวบางคนก็มี feel ที่เขาชวนไปออกเดทไปทะเลไปน้ำตกไปภูเขากินอาหารทะเลกินอาหารอร่อยแล้วแต่ step นะไพ่ดีจ้ะตัวเอง หลายๆคนอยากจะได้รถใหม่ มีโอกาสจะได้ของได้รถเพราะผู้ชายคนหนึ่งด้วยอุ้ยดีจังเนาะ แต่ฉันหาด้วยตัวเองหลายๆคนบอกอ่ะไพ่ดีขอให้ดีที่สุดนะคะดวงแคล้วคลาดปลอดภัยดีแต่อย่าอารมณ์แปรปรวนนะเงินหมุนคล่องอยู่นะจ๊ะ เนาะใครทำงาน 2-3 อย่าง work หรือกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรเพิ่มเนี่ยจัดสรรเวลาให้ดี อย่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเนาะเดี๋ยวเพื่อนไม่รักเดี๋ยวเงินไม่รักนะจ๊ะ มาต่อลิงในป่าผลไม้จากเกิดพ.ศ. 2523อายุ44ย่าง45เด้อจ้านะจ๊ะ <laughs> ประตูงานข้างค้างระแวง ใจเราก็แอบระแวงคิดไม่ค่อยดีมีความลับด้วยจริงปะเนี่ยนะคะประตูเงินก็สับสนวุ่นวายมีให้ใช้ก็ใช้ได้ไม่เต็มที่หรือบางคนก็ไม่พอใช้หรือค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ นะคะประตูรักก็ปิดสัปดาห์นี้ จะต้องบอกแบบนี้ อ๋อเสียงโรงเรียน บ้านอยู่หลังวัด บ้านอยู่ข้างวัดใกล้โรงเรียน <laughs> พี่หวานก็คิดว่าเอ๊ะเสียงใครเสียงพี่หวานหรือเปล่าเนาะ น่าจะประกาศให้เด็กๆไปกินข้าวไหมไม่รู้อ่ะ ไพ่ใบนี้นะไพ่ใบนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือระวังทะเลาะระวังถูกแฉระวังเรื่องขัดแย้งอาจจะลามปามไปจนถึงขั้นมีคดีความก็ได้ แต่ข้อดีคือ ถ้ามีปัญหาคดีความถ้ามีปัญหาขัดแย้งถ้าจะเคลียร์ถ้าจะจบจบได้ เคลียร์ได้ นะคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าช่วงนี้มันเงินมันติดฝืดๆบางคนอะเนาะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีเนี่ยมันหมายถึงว่ายังไงรู้ปะถ้าคุณบริหารจัดการเรื่องของการเงินดีเนี่ยคุณจัดการได้หมดเพราะคุณมีก๊อก2ก๊อก3อย่างไม่ดีไม่ดีเลยอะได้มาแล้วพอจ่ายไม่มีเก็บมันพอดีอะนะมันตึงอะนะ แต่อย่าไปทะเลาะกับแฟนนะ ไพ่ใบนี้มีข้อดีคือถ้าจะจดทะเบียนสมรสกับแฟนจดได้ จดทะเบียนหย่าก็จดได้แต่บางคนไม่ถึง step นั้นเนี่ยเป็นจังหวะทะเลาะกันปรับตัวเข้าหากัน ค่อยๆเรียนรู้กันไป เนาะ ไม่รู้จะแฉใครนะเนี่ยในนี้มันขึ้นว่าจะมีเรื่องอึดอัดใจถ้าทำเรื่องไม่ดีเนี่ยจะถูกแฉ หรือเราไปแฉเขา หรืองอนไม่เข้าใจกันนะคะช่วงนี้ระแวงระแวงนะ ถ้าทำเรื่องอะไรไม่ดีเนี่ยใจตุ้มๆต่อมๆแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีโอกาสที่จะเอาตัวรอดได้อยู่ เนาะแต่ถ้าบางทีมันพันตัวเองมากเกินไปหรือทำเรื่องไม่ดีมากเกินไปถือพูดร้ายๆกับคนอื่นมากเกินไปเนี่ยก็รอดยากอยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองซิว่าเราเป็นแบบไหนถ้าเราโอเคดีทั้งหมดเนี่ยอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครก็แล้วกันเนาะนะคะการยื่นเอกสารสัญญาต่างๆเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมานะทำวีซ่ายื่นเอกสารเกี่ยวกับหน่วยงานอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันบอกเอาไว้เลยว่ามันอาจจะต้องยื่นซ้ำอาจจะยังไม่ผ่านเขาจะขอเอกสารเพิ่มต้องทำตามกฎระเบียบเขาให้ได้ถึงจะผ่าน นะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะจุกจิกนิดนึงแหละสัปดาห์นี้เนาะสู้ๆนะคะอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะสุขภาพถ้าดูแลตัวเองดีก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่บางคนก็ไปฟังผลตรวจบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเส้นพวกเส้นเอ็นน่ะดูแลตัวเองนะคะมีใครเป็นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะมาต่อจ้ะ ลิงจะลิงผู้โดดเดี่ยวนะเกิดพ.ศ. 2511มาแล้วอายุ56ย่าง57ลิงผู้โดดเดี่ยวเนี่ยบางทีมันมีความหมายว่ายังไงรู้ปะคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ คนที่บ้านไม่เข้าใจคนที่คุณรักไม่เข้าใจจะรู้สึกเหมือนแบบโดดเดี่ยวบนโลกนี้มันมีอะไรลึกๆในใจที่คุณบอกคนอื่นได้ไม่หมด แต่บางทีคุณก็ดื้อด้วยเหมือนกัน เนาะเป็นอย่างนั้นไหม ดื้อไหมทุกคนมีความดื้อจะดื้อมากจะดื้อน้อยเนาะ นะคะประตูงานเปิดจะอู้ตายแล้วกินอะไรก็อร่อยอันนี้เป็นไพ่แห่งความสุขนะ มีกินมีใช้ไม่ขาดแฮปปี้เรื่อยๆถ้าเปิดร้านขายของเนี่ยก็นั่งของเตะจุ้ยมีความสุขจิตใจดีด้วยนะคะแต่บางคนเนี่ยก็จะเป็นจังหวะของการไปหาของกินอร่อยไปหามุมสงบให้ตัวเองไปกินข้าวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ด้วยจริงป่ะ นะคะมาทันพอดีคุณบัว ประตูเงินถามว่าเปิดไหมเปิดจ้ะแต่มันมีจุดรั่วไหล กำลังคิดจะใช้เงินทำอะไร นะคะจะซื้ออะไรจะทำอะไรประตูรักปิด สัปดาห์นี้มันเฉาเนาะ บางคนเนี่ยอยู่บ้านหลายคนแต่ไม่ค่อยมีใครคุยกันเลย มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ค่อยมีใครคุยกับฉันเหมือนต่างคนต่างอยู่ แต่คุณก็มีความสุขให้กับตัวเองบางทีก็มีมุมนั่งอ่านหนังสือมีมุมดูหนังมีมุมอะไรของตัวเองอะนะคะ นะมีแฟนเหมือนไม่มี แต่อายุขนาดนี้แล้วถ้าอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบเข้าใจเนี่ยโอเคนะ คุณจะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์ต่างกันอ่ะมันจะเหงาๆนิดนึง นะคะลูกเต้าอยู่ไกลบางคนน่ะนะคะ2523ไปหรือยังยังเนาะ เดี๋ยวพี่หวานต้องมาแก้นี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นพศจะได้เห็นตรงเนี้ยนะหน้าจอแต่ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องระบบคือมันพิมพ์ตัวหนังสือไม่ได้ รอหน่อยนะเดี๋ยวจะค่อยๆแก้ให้ตาม step เนาะ สวัสดีค่ะอาจารย์หวานมานานมากแล้วทาง YouTube ค่ะเพิ่งมาเจอนะคะใน TikTok ใช่ไหมคุณสุมิตายินดีต้อนรับทุกช่องทางนะจ๊ะมาเมาส์ต่อ นี่มันบอกว่าเฉาๆแล้วเดี๋ยวช่วงคนค้าขายมีคนค้าขายถือว่าค้าขายดีแล้วก็มีดวงเดินทางนะคะแต่บางคนเนี่ยมีดวงรองานรอเงินรอของรอเงินก้อนเป็นจังหวะของการรอนะใจเย็นๆก่อนบางทีของานสมัครงานของเงินรอเงินเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มันเป็นจังหวะของการรอเนาะแต่ถ้าจะไปถือศีลวิปัสสนาไหว้พระทำบุญอันนี้ดีนะคะปลายสัปดาห์ระวังป่วยช่วงวันที่ 25 26 หรืออาจจะได้ข่าวไม่ดีหรือวุ่นวายไม่สบายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนแก่ที่เราดูแลนะคะนะยอดขายอาจจะ drop ช่วงปลายสัปดาห์ด้วยโสดโสดไปก่อนอยู่คนเดียวก็มีความสุข คนเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าจะวนกลับมา จะจิตตกเบาๆด้วยนะช่วงปลายสัปดาห์เนาะต้องมีความสุขสินึกถึงภาพไพ่ตัวเองเนาะบางทีกินเยอะเนี่ยต้องระวังระบบเลือดนะบางทีเป็นตุ่มเป็นฝีแผลหายช้าดูแลตัวเองนิดนึงจ้ะนะคะ <laughs> เหมือนรู้สึกว่าใครก็ไม่เข้าใจเราอะนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวบางทีอะบางทีปัญหาไม่ได้เยอะหรอกมันแค่เหงาๆเฉยๆนะสู้ๆจ้ะดูแลสุขภาพหน่อยเนาะมาต่อที่ลิงปีนภูเขาจ้ะเกิดพ.ศ. 2559 อายุ8ขวบย่าง9ขวบและ2499อายุ6ขวบย่างอายุ68ย่าง69สวัสดีค่ะคุณอัม TEI นี่อะไรอะเต้ยเหรอเต้ย <laughs> โอ้ยเขาก็รู้หมดเลยว่าเก่งภาษาอังกฤษเนาะอ่ะนะคะเป็นยังไงสัปดาห์นี้ประตูงานเปิดคิดเรื่องเที่ยวคิดที่จะเป็นอิสระคิดอยากจะไปพักผ่อนอ่ะมีความสุขดีนะคนที่อายุมากแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองกระชุ่มกระชวยเหมือนกลับไปเป็นเด็กอะอยากทำนู่นทำนี่อยากจะเที่ยวระวังลื่นหกล้มนะระวังหมาแมวกัดหมาแมวข่วนด้วยน่ารักอันเนี้ยเป็นไพ่เที่ยวบางคนก็ไปเที่ยวบางคนก็ไปพักผ่อนบางคนลูกเต้ามาหาก็เป็นเด็กที่โตสมวัยพ่อแม่ต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะประตูเงินเปิดจะได้เจอบรรยากาศดีลูกหลานจะมาหาได้ข่าวที่ทำให้ชื่นใจบางทีก็รับขวัญหลานนะคะเนาะไพ่ดีเนาะประตูรักปิด ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์เกิดอึดอัดใจรู้สึกไม่อยากยุ่งกับใครบางคนก็ไม่อยากเสียเงินไม่อยากจ่ายเงินไม่อยากปรับตัวบางทีคนในครอบครัวไม่เข้าใจมันจะมีฟิลน้อยๆนิดนึงแต่บางคนไม่มีอะไรท้องอืดท้องผูกนะจ๊ะเนาะห้ามเอาแต่ใจนะในนี้มันบอกว่าเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นเรื่องของลูกเต้าเรื่องของพ่อแม่บางทีเราแก้ไม่ได้เราก็จัดการไปตาม step เราก็ต้องปล่อยผ่านเนาะเด็กๆต้องขยันตั้งใจอ่านหนังสือให้มากเป็นพิเศษหน่อยเนาะไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะอยากไปเที่ยวไหนอยากทำอะไรตามใจยังไม่ได้แบบนั้นหรอกนะคะอ่ะสู้ๆเนาะเอาเรื่องสีเอาไพ่ใบไหนดีนะนะคะไพ่ใหญ่ๆไม่ค่อยขึ้นเอาไพ่ใบนี้ไพ่ The Fool เป็นอิสระท่องเที่ยวมีความสุขหมาแมวลูกเต้าลูกหลานคนที่เรารักกับใครก็ได้ที่ happy โทนฟ้าโทนเขียวจ้ะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้มีหนี้ไม่เหนียวหนี้ มีน้ำใจแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง อย่าคิดแต่ในมุมของตัวเอง อย่าเห็นแก่ตัว อันนี้เป็นการเสริมดวงเนาะตามภาพไพ่เลย จะได้เสริมดวง ประตูจะได้ใหญ่ขึ้น ประตูจะได้เปิดกว้าง บางคนเนี่ยมันทำทาน สังเกตไหม บางคนเนี่ยชอบทำทาน ชอบทำบุญ ทำแบบไม่บอกใครด้วย ทำแล้วมีความสุข ชอบเอาอาหารดีๆให้หมาให้แมวให้คนอื่น เอาของดีๆให้กับคนอื่น ชีวิตเขาดี เคยสังเกตไหมว่า พ่อแม่ลูกเต้าแฟน หรือบางทีคนรอบตัวก็จะคอยให้แต่สิ่งดีๆกับเรา บางทีจะมีความสุขสุขสบายในตอนบั้นปลายหรือตอนอายุมากขึ้นด้วย แต่ต้องเอาตามกำลังตัวเองด้วยนะ ลองทำดูนะคะ นะ มีน้ำใจให้กับคนอื่นบ้างเนี่ยเป็นการเสริมดวง ส่วนถ้าอยากจะทำบุญก็ทำกับเด็กกับหมากับแมวได้หมดเลยนะจ๊ะ เนาะ ทำกับวัดใส่กลับมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะ อย่าไปคิดมากเนาะ ศาสนายังต้องดำรงอยู่เพราะเรา คนไทยทุกคนเด้อ เพิ่งดูวันศุกร์ไปตรงทุกประการเลยค่ะ ขอบคุณมากจ้ะ มาต่อเรื่องเลขนะคะ 6 4 และ 1 ใครนับถือพญานาคไหม ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาไหม ในนี้มันบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือจะให้โชค หรือผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นสื่อ แต่บางทีลาภปากมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ <laughs> ขอให้ได้ลาภปากเถอะบางคนบอกว่าฉันน่ะไม่เคยมีโชคหรอกเรื่องเสี่ยงอะเนาะ